บอกว่าให้ให้ถ่ายภาพที่เป็นกรอบ ในใจตอนแรกที่ถ่ายก็คิดว่าจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมไหม <laughs> เพราะว่าคิดว่าถ้าถ้าทุกคนได้ยินคำว่ากรอบก็คงจะเข้าใจกันว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าที่เลือกภาพนี้ก็คือว่ามันถ้าถ้ามองมุมไกลๆแล้วอะค่ะ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นสี่เหลี่ยม เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายให้มันแบบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยอะค่ะ มันก็แล้วแต่มุมมองหรือว่า สมมติว่าถ้าเราถ่ายด้านข้าง มันก็อาจจะมองเป็นอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมอ่าขนมเปียกปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ต้องจำเป็นจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้า มันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะ
และกรอบเนี่ย รู้สึกว่าภาพนี้ เดี๋ยวก่อนทุกคนลงมาหมดแล้วใช่ไหม เอางี้ดีกว่า ผมถาม มีใครถ่ายขนมกรุบกรอบบ้าง ฮะ อันนี้ใช่ไหมใช่ไหมโอ้พอดีเลยอ่าอ้าวกรอบ เห็นไหมมันเป็นแค่คำพูดอ่ะ จริงป่ะ แล้วมันคล้องกับคำว่ากรุบกรอบ จริงไหมมันกรอบอะไรก็ได้ ใช่ป่ะอ่าผมถามว่าทำไมถึงคิดถ่ายขนมกรุบกรอบ
ก็ตอนคือผมอะ <laughs> ก็คิดเล่นๆครับ <laughs> เราไม่คิดว่าจะเอาลงจริงแต่ว่าที่ผมรู้สึกว่ามันกรุบกรอบก็คือความหมายของว่ากรุบกรอบมันไม่ได้หมายถึงว่าตัวขนมอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราได้ลงมือทำอะครับสมมติว่าทุกอย่างมันมีรสชาติในตัวของมันเองทั้งหมดในสิ่งที่เราทำถ้าเราได้ลองทำแล้วทุกอย่างมันคือรสชาติของชีวิตอะครับ
อ๋อเห็นไหมเห็นไหมผมผมบอกว่ากรอบไม่ผมไม่ได้พูดว่ามันจะต้องถ่ายอะไรก็ได้ใช่ไหมยังไงก็ได้ จากคำคำเดียวกันเนี่ย เราก็เกิดความแตกต่างแล้วแตกต่างได้แล้ว ดีนะที่ผมมันต่อเนี่ยฉายดูเลย ผมไม่ได้เห็นภาพนี้มาก่อนเลยนะ ใช่ไหมเลื่อนๆมาแล้วพอดีมันก็พอดีเป็นภาพถัดไปเลย ก็สงสัยว่าคำว่ากรอบเนี่ย พวกเรามีกรอบคำว่ากรอบเนี่ยมันตีตีกรอบเราแค่ไหน จริงป่ะมันตีกรอบเราแค่ไหนอะถ้าเราถ้าเราไม่ต้องการให้มันตีกรอบเรา มันก็มีความหลากหลาย เกิดความความหลากหลายขึ้นได้ แต่ถ้าเราถูกตีกรอบ เราก็หมายความว่าเราก็ถูกเขาเรียกว่าคิดอยู่ในกรอบคิดอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมนี่แหละ ออกนอกกรอบกล่องนี้ไม่เป็น ออกนอกไม่ได้ แล้วไม่เกิดความท้าทาย ไม่เกิดแรงบันดาลใจ จริงไหมเห็นไหมโอ้นี่ถูกใจมากเลยพอดีผมหิวด้วย <laughs> ไหน มีใครถ่ายกรอบแล้วเป็นคนบ้าง ถ่ายมาแต่ไม่ได้ขึ้นใช่ไหม ภาพแรกอ่ามีใครถ่ายถ่ายถ่ายทำไมถึงถ่ายกรอบแล้วคิดถึงคน
ตอนที่ถ่ายอะค่ะก็คือตอนนั้นคิดว่า กรอบมันไม่น่าจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งหายไปในภาพอะค่ะก็เลยถ่ายเป็นคนขึ้นมา แล้วก็ที่ถ่ายภาพนี้คิดว่าคือการที่เราถ่ายภาพอะค่ะเราจะเห็นรอยยิ้มของเขาแล้วเขาก็ คือเราคนถ่ายค่ะเราก็จะมีความสุขไปด้วย
แล้วมีใครถ่าย ถ่ายคนที่ จนจนกรอบบ้าง อ่ะ ใช่ป่ะเวลาเราพูดถึงกรอบเนี่ยเวลาจนจนจนกรอบเลยไม่มีอะไรกินอะไรเลยแบบกรอบแห้งเหี่ยวเลยกรอบไปหมดเลยใช่ไหม ใช่ป่ะใช่ไหมคำคำภาษาไทยเราใช้อ่ะ ใช่ป่ะ เออมีใครถ่ายนี้มาป่ะ พอดี ใน ไอ เอส ยู นี่ไม่มีจน เลยไม่ได้ถ่ายมาหรือรวยจนกรอบมีไหม ไม่มี อันนี้เนี่ยผมชอบคำพูดไหนไหนไหนคนถ่ายอยู่ไหนครับอ่า ก็บอกว่าเป็นกรอบเมื่อทุกคนเห็นก็รู้ว่ามันจะคือจะรู้ว่ามันคืออะไรเป็นกรอบที่เปรียบเสมือนสื่อกลางระหว่างอาจารย์กับนักศึกษา หมายความว่าไงอาจารย์ตีกรอบให้เรา
เปล่าค่ะก็เหมือนเป็นตัวที่คอยแสดงว่าอาจารย์เขาสอนอะไรอยู่ และอีกอย่างสมมติถ้าเรามาเรียนเราก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบของอาจารย์แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกคือเราจะทำอะไรก็ได้ตามใจเรา
อืม แล้วผมถามว่าเวลาเราอยู่ในกฎระเบียบเนี่ยเราอึดอัดไหม นะผมถามว่าเวลาพวกเราอยู่ในกฎระเบียบเนี่ยเราอึดอัดไหม อึดอัด ผมถามว่ากฎหมายที่ออกมาเยอะแยะเนี่ยตกลงมันบังคับใคร กฎหมายเยอะแยะเลยซึ่งหลายฉบับเลยไม่รู้เรื่องเลยเลยแล้วมันมีผลกระทบกับเราไหม เราคิดว่ามีผลกระทบกับเราไหม ตราบใดก็ตามที่เราไม่ทำผิดมันก็ไม่กระทบกับเรา จริงไหมโดยส่วนใหญ่ของกฎหมายเนี่ย ถ้าเราไม่ทำผิดมันไม่กระทบกับเราแน่แต่ทันทีที่เราทำผิดเนี่ยมันจะกระทบกับเราแน่ๆแต่บางทีเราไม่ได้ทำผิดก็กระทบกับเรานะตำรวจมันจับแพะชนแกะ ใช่ไหม ถามว่าเนี่ยการที่มีกรอบเนี่ยเราบอกว่าอึดอัดเนี่ยมันก็จะเป็นคำถามที่กลับมาถามว่าแล้วตกลงเสรีภาพอิสรภาพของเรามันคืออะไร ใช่ไหม